สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมสิพามาเบิ่งนาแปลงเล็ก แต่ว่าหาก ได้ผล 100% ครับ คิดว่าน่าจะได้ผล 100% เพราะว่าเป็นนาดำครับ นี่แหละครับบ่ต้องเฮ็ดหลายครับเฮ็ดน้อยๆแต่ว่าหากเน้นคุณภาพครับ ได้ข้าวกินแน่นอนครับนี่ครับ เขาก็สิมีสระน้ำอยู่ใกล้ๆครับ สระน้ำอยู่บนนั้นครับ ทางที่เห็นหม่องต้นไม้ครับ เขาก็เฮ็ดนาประมาณเกือบ2 ไร่ครับ เขาก็เอาน้ำจากสระแหละครับ สูบใส่ นี่ครับ ผมสิมาเปรียบเทียบให้เบิ่งว่า ระหว่างเฮ็ดนา ดำน้อยๆแต่เน้นคุณภาพ กับเฮ็ดนาหว่านเฮ็ดนาแปลงใหญ่เวลานี้มันแล้งเนาะครับเนาะ ผมก็สิมาเปรียบเทียบให้เบิ่งว่าอันใดมันสิอยู่รอด มันสิอยู่รอดแล้วมันสิได้กินครับไปเบิ่งครับ ผมสิพาไปเบิ่งไอ้แปลงนาหว่านเนาะครับเนาะไปครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนาหว่านครับนาแปลงใหญ่ เฮ็ด10 ไร่ก็ได้หญ้า10 ไร่แล้วครับเฮ็ดแบบนี้ เบิ่งพี่น้อง <laughs> บ่ได้ข้าวกิน บ่ได้ข้าวกินแน่นอนครับเพราะว่ามันแล้ง ในเมื่อมันแล้งจังซี่ทุกปีทุกปีเนาะเฮาก็ มาเฮ็ดแบบผมว่านี่ครับ เนี่ยครับพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ครับ บ่ต้องเฮ็ดหลายครับ เฮ็ดแค่ไร่2 ไร่นี่ก็เหลือกินแล้วครับกินในครัวเรือนครับ ได้ข้าวกินแน่นอนครับ บ่ต้องไปเดือดร้อนบ่ต้องไปเดือดร้อนฟ้าฝนครับ ฝนสิมายามใดก็ บ่ต้องย้านครับเพราะว่าเรามีน้ำเป็นของตัวเอง นี่แหละผมก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละครับปีหน้า บ่เฮ็ดนาหลายครับแต่ว่าเฮ็ดน้อยๆแต่ว่า เน้นคุณภาพเอาครับ พี่น้องก็เบิ่งเอา <laughs> นี่แหละครับนาแปลงใหญ่ครับ เฮ็ด10 ไร่ก็ได้หญ้า10 ไร่แหละครับเฮ็ดแนวนี้ บ่ได้กินแน่นอนเพราะว่า ฟ้าฝนเฮาบ่ฮู้เนาะว่ามันสิแล้งหรือมันสิบ่แล้งเนาะ มันอาจสิดี ฝนมันอาจสิดีตอนหัวปีก็ได้เฮาก็เลยเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันเต็มที่ครับ เพราะว่าผ่านไปสักพักหนึ่งมันก็เริ่มแล้ง ตามที่เห็นแหละครับเห็นบ่ มันก็เริ่มแล้งเริ่มแห้งมันก็มีแต่หญ้าครับ ถ้าเฮาเน้นอย่างอื่นครับ แบ่งที่นามาเฮ็ด ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์แล้วก็เฮ็ดนานิดเดียวก็พอแล้วครับ ผมก็สิพาย่างเบิ่งข้าวเขาครับเห็นบ่พี่น้อง อาจจะสั่นนิดนึงเนาะครับเนาะพี่น้องเพราะว่าผม โทรศัพท์ก็ยัง โทรศัพท์โนเนมอยู่ <laughs> นี่ครับเฮ็ดนาแปลงน้อยครับแต่เน้นคุณภาพครับ ได้กินข้าวได้ข้าวกินแน่นอนครับ บ่ต้องห่วงว่ามันแล้งบ่แล้งครับ นาส่วนที่เหลือเราก็ไปเฮ็ดแนวอื่นไปเนาะครับเนาะ นะครับ นี่ครับบ่อน้ำที่เขาสูบขึ้นไปใส่นาครับ เนี่ยบ่อนี้ก็บ่ค่อยลึกเด้อครับ แต่มันถึกตาน้ำพอดีมันก็เลยมีน้ำเห็นบ่พี่น้อง เขาก็สูบเรื่อยๆเข้าไปใส่นา ตอนนี้ก็อยู่ได้แล้วเขา สบายแล้วครับ เอาปลาลงไปปล่อยนี่ก็ สุดยอดเลย นั่นครับไข่ ผมนึกว่าไข่แมงดาครับพี่น้อง <laughs> ผมบ่เคยเห็นไข่แมงดาโดนผมจำบ่ได้ครับเห็นเป็นไข่หอยเชอรี่ครับพี่น้องเห็นบ่สีชมพูครับ เพราะว่าถ้าเอาปลาลงมาปล่อยนี่สุดยอดเลยครับพี่น้องเนาะ เลี้ยงปลาไปพร้อมครับเพราะว่ามันพื้นที่มันบ่ได้ใหญ่มากมายเนาะ เอาปลามาปล่อยครับพี่น้องโอ้ย ผมก็สิรอหาแมงดาดูครับว่ามันมีบ่แมงดา เห็นเขาว่าเห็นเจ้าของนาเขาว่าจับได้ มือละโตสองโตอยู่ได้ครับผมจะลองเลาะๆเบิ่ง นี่ครับสระน้ำเขา สูบ มื้อนี้บกมื้ออื่น ปล่อยไว้มื้อสองมื้อครับมันสิเป็นจังซี่แหละครับมันสิขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่ามันถึกตาน้ำ ได้ยินเขาว่าเจ้าของเขาว่าเขาสิจกใหม่ครับปีหน้า เขาสิจกบ่อเพิ่มให้มันลึกกว่าเก่า ผมก็ว่าสุดยอดเลยครับ มาเบิ่งนาข้างๆดูพี่น้องเบิ่งดู อิหยังตัวนี้ ขอนไม้ตกใส่ นั่นพี่น้องนาข้างๆ <laughs> มีแต่หญ้าครับหม้องใดก็มีหญ้าครับพี่น้อง ถ้าเฮ็ดจั่งซี้นี่ก็ตาย หม้องใดก็ตายพี่น้อง บ่ได้ข้าวกินดอก ถ้าเฮ็ดแบบซี้เนี่ยแบบเนี้ยอยู่ได้แน่นอนครับพี่น้องเบิ่ง ข้าวงามครับ นั่นครับ นั่นก็ป่าอ้อยครับเขาก็แบ่งที่มา ปลูกอ้อยแหน่ปลูกข้าวแหน่ครับ ผสมผสานครับ เนี่ยนำคันนาก็สิมี ยูคา ผสมผสานไปเป็นรายได้เสริมครับ ผมก็สิเลาะหาไข่มดไอ้อิหยังวะ สิเลาะหา แมงดา เอาปลามาปล่อยนี่ผมว่าสุดยอดเลยพี่น้อง เนาะ เลี้ยงปลาไปพร้อม เอามาปล่อยสัก 1,000 โตนี่ก็ เป็นแหล่งอาหารให้เจ้าของเนาะพี่น้อง เหลือกินก็ได้ขายเด้ <laughs> มันก็เป็นปลาหญ้า เป็นปลาอ้อยครับพี่น้อง ผมเห็นไข่ หอยเชอรี่ผมก็นึกว่าแต่ไข่แมงดา พู้นอีกอันหนึ่งครับ นี่ นี่ครับสีชมพูครับพี่น้อง ผมก็จะพาพี่น้องย่างรอบ ในทุ่งนาหน่อยครับ <laughs> เบิ่งบรรยากาศทุ่งนาหน่อยครับเบิ่ง ไอ้เห็นควันควันก็จะเป็นเตาถ่านนะครับเนาะ เฮ้ยมีปลาด้วยพี่น้องเห็นบ่ มีปลาอยู่นี่ว่า สงสัยเจ้าของบ้านเอามาปล่อยปลาดุกเลยนั่นเห็นบ่พี่น้อง นั่นเห็นบ่ มีปลาอยู่ครับพี่น้องอยู่ตรงนั้นเห็นหลังมันอยู่ครับ เขากำลังแตกกอเลยพี่น้องเอ้ย กำลังงามครับ ถ้าไปเบิ่งนาข้างๆเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ไปเบิ่งนาข้างๆ เห็นแต่หญ้าครับพี่น้อง นี่ครับ แห้งแต่อันนี้บ่มีหญ้าแต่ว่าแห้ง <laughs> เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยคิดเอาปีหน้า ถ้าผู้ใดเฮ็ดแบบเดิมก็จะได้แบบเดิมๆแหล้วครับ รอแต่ฟ้าแต่ฝนเนาะพี่น้อง ถ้าฟ้าฝนบ่ตกก็เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ผมก็มานำเสนอ แนวทางใหม่ๆครับ ให้เกษตรกรพี่น้องได้ปรับโตเนาะครับเนาะ บ่ต้องเฮ็ดนาหลายครับเฮ็ดนาน้อยๆแต่ว่าเฮาก็ ไผมีหยัง มีที่ก็แบ่งเฮ็ดอย่างอื่นเนาะครับเนาะ จังมันสิอยู่รอดแน่นอนครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย